ท่านประโยคคาวาจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานไปกรรมฐานสมาทานสินแล้วในโอกาสต่อน,นี้ไปก็จะขอแนะนำท่านท่างหลายให้ปฏิบัติในรกรรมฐานด้าน พระสกิธาคามีสำหรับเรื่องราวของพระโสดาบันก็คิดว่าท่านทั้งหลายคงจะมีความเข้าใจแล้วก็คงจะปฏิบัติได้เพราะเป็นของไม่อยากนะักแต่ขอย้ำอีกนิดหนึ่งว่าพระโสดาบันนี้ ยังตักกิเลสไม่หมดเป็นได้เพียงว่าผู้เข้าถึงพระรัตนตรยัยมีศีลบริสุทธิ์และก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์แต่เรื่องที่จะน่าสังเกตมีอยู่นิดหนึ่งท่านที่มีอารมณ์เข้าถึงบโสโนดาบันตอนนี้จิตมักจะนิยม คำว่าธรรมดาอยู่เสมอในคำว่าธรรมดาก็หมายความว่าเขาจะดา่าเขาจะว่าเขาจะนินทาเขาจะสนเสริญความสะเทือนใจสำหรับท่านที่เป็นสัพพโซนดาบันนี่มีน้อยเต็มทีถ้าจะเทียบกับอารมณ์ของปุถุชนคนหนานแน่นไปด้วยกิเลสความวันไหวประเภทนั้นไม่มี เนื่ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันไม่เป็นหมกบุคคลที่ถือมงคลตื่นข่าวเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่ก็คือกว่าที่นั่นดีก็คือกันว่าทินี่ดีพระโสดาบันไม่มีอารมณ์อย่างนั้นมีความมั่นคงอยู่ในข้อวัดปฏิบัติ ที่ตนปฏิบัติได้แล้วแล้วก็มีความมั่นคงในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าท่านเบอร์โสดาบันจะมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าความดีหรือความชั่วผลที่จะปฏิบัติได้หรือไม่ได้เพียงใดนั่นมันขึ้นอยู่แก่ตัวเอง ไม่ใช่ว่าผลใหญ่จะขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ความจริงครูบาอาจารย์มีความสําคัญท่านเป็นคนไม่อกตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์ก็จริงแหละแต่แต่ว่ามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าอัตตาหิอัตโนนาโถต้นแลย่อมเป็นที่พึ่งของตนมันหมายความว่าเราจะดีหรือว่าเราจะชั่ว มันอยู่ที่ตัวของเราถ้าครูบบอาจารย์สอนมันแล้วเราไม่ปฏิบัติตามผลไม่ก็ไม่มีโกอหินอนาโธบรติยาข้อนี้หมายความว่าคนอื่นบุคคลเล่าใครเป็นที่จะเป็นที่พึ่งได้อทาหิสุทันเตนะเมื่อเราฝึกฝนตนของเราดีแล้วไซนาทังลาปฏิทุนลพัง เราจะได้ที่พึ่งอันบุคคลอื่นพึ่งหาได้โดยยากตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดไว้นี้พระโสดาบันมีความยึดมั่นด้วยมีความรู้สึกว่าเราจะดีหรือไม่ดีครูท่านสอนมาแล้วพระพุทธเจ้าท่านสอนมาแล้ว พระอริยสงฆ์ท่านหลายสอนเรามาแล้วแต่าหากว่าเราไม่ประพฤติปฏิบัติตามเราก็ดีไม่ได้ฉะนั้นความดีหรือความไม่ดีมันอยู่ที่เราเป็นสำคัญไม่ใช่ว่าอยู่ที่สำนักนั้นสำนักนี้สำนักโน,น้นสำนักไหนไหนก็ไม่มีความสำคัญถ้าเราไม่ดี นี่จำพมบาลียนีไว้สำหรับท่านที่เข้าถึงความเป็นประสูน์ดาบัญคือเป็นพระเรียเจ้าขันตนท่านจะมีความมั่นคงในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ดิน้นไม่รนนี่ผมไม่ได้กันท่านนะไม่ได้กันพวกท่านว่าท่านจะไปทางไหนนะพ้ห้ามไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่เคยห้ามใคร ในพูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันกันจริงๆต่อไปนี้อารมณ์จะต้องใช้หนักกว่าเดิมสักนิดหนึ่งเพราะว่าการจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระสกิทาคามีเราเริ่มเดินจุดตัวหาพระสกิทาคามีอย่างนี้ท่านเรียกว่าพระสกิทาคามีมัก รสักดิทาคามีมักนีต้องใช้อารมณ์เพิ่มอารมณ์เพิ่มที่เราจะพึงใช้ก็คือหนึ่งอสุปกรรมฐานกับกายคตานุสติกรรมฐานสองรมิหารสี่สามอะไรดีละ่ะสองพรมิหารสี่และสามจาคานุสติกรรมฐาน และก็สี่ร่วมด้วยกายกาตานุสติจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่ระยะก้าวขึ้ไปหาจุดใหม่ก็จะต้องนั่งไล่เบี้ยกันทีละน้อยละน้อยเพื่อความเข้าใจของพวกท่านตั้งนี้เขอพ่าอะไรก็ต้องขออภยัยดีบานท่านอาจจะคิดว่าแม้พูดอย่างนี้นี่ดูถูกเราเกินไป <c oughs> แต่ความจริงรับวความพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะดูถูกดูหมิ่นพวกท่านว่าทํากันมานานแล้วแค่พระสกิทาคามีเท่านิยมหรือที่เราจะทําไม่ได้แต่การแนะนํากันก็ไม่ได้หวังว่าจะแนะนําเฉพาะบุคคลผู้ปฏิบัติในชุดนี้เท่านั้นหวังให้คําแนะนํานี้เป็นดํารายาวนานไปกว่านี้หลายสิบปีถ้าเป็นร้อยปี ฉะนั้นก็ยังต้องขอพูดละเอียดสักนิดหนึ่งมาตอนนี้เราก็ต้องเร่งรักกันด้านสมาธิให้หนักประสักหน่อยเนื่องก็ตอนนี้แหละเป็นจุดที่มีความสำคัญเพราะว่าพระสกิทาคามีนี่มีการบรรเทาในราคะความรัก โลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเป็นอันว่าอาการทั้งสามประการนี้ต้องมีกำลังน้อยสำหรับพระสกิทาคามีผลหากว่าจะพึงเข้าถึงโปรดเข้าใจไว้ด้วยว่าความรู้สึกในเพศรู้สึกว่ามันเกือบจะไม่มี <c oughs> เห็นคนสวยก็เห็นไมือก็เห็นซากศพ <c oughs> เห็นวัตถุที่สวยก็เหมือนกับเห็นไม้ผุมันไม่มีความหมายการดิ้นรนในลาบแสการะไม่มีในพระสีทาคามีเพราะกำลังความโลภมันตกไปคลานต้มเตียมตมเตียมเหมือนกับกุ้งใกล้จะตาย อำนาจความโกรธความหวั่นไหวในถ้อยคำที่บุคคลปราโมชาก็หายากความหลงในสรีระร่างกายทรัพย์สมบัติทั้งหลายมันก็เปลี่ยนเต็มทีอาการอย่างนี้แปลการของพระสีธาคามีผลนี่ผมพูดถึงตอนจบถ้าเข้าสีธาคามีผลมันเป็นอย่างนี้ สำหรับความรักในระหว่างเพศมันเกือบจะหมดความรู้สึกถ้าส่วนใหญ่ขอ้อารมณ์แล้หมดความรู้สึกแต่บางครั้งนานๆมันก็โผล่หน้ามานิดหนึ่งฉะนั้นท่านที่เข้าถึงพระสิทธาคามีนี่บางทีเผลอคิดว่านี่เราเป็นพระอนาคามีแช่แล้วหรือ ตอนนี้คุยสู่กันฟังต่อไปก็จะขอนำวิธีปฏิบัติวิธีปฏิบัติตอนนี้ต้องรักอารมณ์สมาธิให้มากแต่ก็จงอย่าให้มากเกินไปถึงกะเป็นโรคเส้นประสาทไปง่อยเปรียดเสียขาอดอาหารการบริโภคเคร่งครัดเกินไปอย่างนี้ไม่มีผล แทนที่จะมีคนก็กลายเป็นของมีโทษวิธีปฏิบัติในตอนนี้ก็หมายความว่าเริ่มต้นเราอาจจะใช้อารมณ์พิจารณาอาสุปอสุป,ปสัญญาเอาอาสุปกนเสียก่อนพิจารณาด้านอาสุปสัญญาก่อนก็ได้หรือว่าเราจะเริ่มต้น ในการจับอนาปานุสติกรมฐานจับลมให้ใจเข้าออกโดยเฉพาะหรือว่าจะควบคู่กับพุทธานุสติกรมฐานก็ได้พยายามทำสมาธิให้รมใจมานสบายให้มีความเข้มแข็งในอารมณ์ความเข้มแข็งในอารมณ์นี้ไม่เหมือนอารมณ์กับคนโกรธ อารมณ์ของคนโกรธในเข้มแข็งในด้านของความชั่วความเข้มแข็งในด้านของการเะก้าวเข้าไปสู่พระสิกธาพร,พระสิกธาคามีเป็นความเข้มแข็งด้านดีด้วยสัมนาปานุสติกับพุทธานนุสติกรรมฐานให้จิตมีอารมณ์โปร่งมีความสบายใจเย็น อย่ารีบอย่าร้อนรู้ว่าท่านจะพิจารณาในด้านอาสุปกรรมฐานไปเลยก็ได้ถ้ารมใจยังเป็นเช่นนั้นตอนนี้ไปผมก็จะขอพูดถึงวิธีที่ปฏิบัติในยามปกติเราพยายามลืมเสให้หมด ลืมว่าคนนั้นเขาว่าเราคนนี้คน,นาด่าเราคนนั้นเขาเกลียดเราคนนี้เขารักเราคนนั้นเขาสนเสริญเราอารมณ์คุณโมทั้งหลายที่ปรากฏอยู่ในโลกธรรมลืมมันเสียมันจะมีลาบหรือไม่มีลาบก็ช่างมันลาบมีแล้วมันจะหมดไปก็ช่างมัน ยศถาบรรดาสักเขาจะให้หรือไม่ให้ก็ช่างมันหรือม,มันอารมณ์อย่างนี้หรือม,มันเมื่อได้ยศมาแล้วเขายาเลือกคืนไปก็ช่างมันหรือว่าการสรรเสริญนินทาจะมาจากทางไหนก็ช่างมันความสุขความทุกข์ใจรมกายทางกายทางใจไม่มีความสำคัญสำหรับเรา เราลืมโลกกระทำแบบระการเสียจงพยายามลืมฝึกลืมยาสนใจนึกก็ลืมคำปราโมาทั้งหลายลืมอารมณ์ของความชั่วที่คิดว่าผู้ใหญ่ไม่ดีลำเอียงคนนั้นรักคนนั้นมากรักคนนี้มากคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นพูดไม่ถูกใจเราคนนี้เอาใจเราลืมมันเสีย ราะว่านั่นเป็นอารมณ์แห่งความเลวในอารมณ์ของนิวรห้าตอนนี้นิวรห้ายังกวนใจอยู่การไม่ฉันทะรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศความโกรธความเพียรบาอารมณ์ฟุ้งซ่านอยากจะได้อย่างนั้นอยากจะวิเศษอย่างนี้คนนั้นดีคนนี้ชั่วลืมเส้ห,หมด ถ้ารวมเรายังมีอย่างนี้เรามันก็เลวเราถ้าเรายังรู้สึกว่าคนอื่นเขาชั่วก็แสดงว่าเราชั่วมากพราะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราดีแล้วไม่มีใครชั่วเพราะว่าเรายอมรับนับถือกฎของกรรมอะไรจะมีชั่ว เรายัางนินทาว่าร้ายบุคคนอื่นนั่นเรายัางชั่วยอยู่อาการอย่างนี้จนลืมเส้หมดต่อไปเราก็เกาะติดอารมณ์ความจริงปฏิบัตานี้เป็นปฏิบัติของฝ่ายที่เขากำลังลุกรานประเทศเขาใช้ถ้าเขาใช้ในการรบตอนนี้เราก็รบเหมือนกัน แล้วร,รบกับกีเลสเราก็เป็นทหารเหมือนกันทหารเข้ารบเราก็เป็นทหารเป็นทหารในกองทัพธรรมซึ่งมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นจอมทัพนี่เมื่อในเมื่อเราลืมจุดนั้นลืมจุดเสียแล้วก็เกาะติดเกาะติดจุดดีเราก็มานั่งพิจรารณากายของเรา ว่าโอหนอกายของเรานี้มันจะทรงได้สักกี่วัน <c oughs> วันคืนล่วงไปล่วงไปชีวิตของเราก็ล่วงไปตามกายความหมายในชีวิตไม่มีสำหรับเราเพราะชีวิตนี้มีสภาพมอนก็ผีหลอกร่างกายของคนร่างกายของสัตว์ วัตถุธาตุทั้งหมดมันมีสภาพมันพีหลอกหลอกตรงไหนเกิดมาเป็นเด็กโตขึ้นมาเทียน้อยดาน้อยมันก็หลอกเรา <c oughs> หลอกให้เราเห็นว่านโตขึ้นมาโตขึ้นมาเพราะร่างกายสมบูรณ์ถึงถึงความเป็นหนุ่มสาวมีความเป,ปล่งปลั่งตอนนี้มีความปรารถนากันมาก เมื่อรักกูกูรักมืงออยากจะเข้าเคลียโยเป็นคู่สามีพัญยาเส้นกันละกันตอนนี้อารมณ์เราก็หลอกอีกหลอกยังไงหลอกเห็นว่าเขาสวยหลอกเห็นว่าเขาดีหลอกเห็นเขาน่ารักก็มีร่างกายสะอาดสดใสมันหลอกร่างกายของใครมันดี ร่างกายของใครสวยร่างกายของใครสะอาดมันมีที่ไหนคนทุกคนมีไหมที่ใครไม่มีอุจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสเลตน้ำลายที่มีอยู่ภายในร่างกายบอกวันทีด้วยว่าร่างกายของใครเขามีอยู่บ้างร่างกายเรามีไหม ร่างกายเขามีไหมถ้ามันมีเหมือนกันร่างกายมันก็สกปรกเหมือนกันแล้วทําไมเราจะไปหลงรักกับสิ่งที่มีสภาพสุขรกมันเร็วแสนเร็วนี่อารมณ์นี่เราต้องเกาะติดเกาะติดอารมณ์ให้ทรงตัวว่าร่างกายนี่มันเต็มไปด้วยความสุขรก แล้วมันก็หาความจรังยั่งยืนไม่ได้มีความเสื่อมมีความสุดมีความโทรมไปทุกวันทุกวันไม่ช้ามันก็จะมีสภาพกลันตายเราตายเขาตายอาการตายนี่ความจริงจิตไม่ได้ตายแต่กายมันตายก็ช่างเถอะเจ้าบ้านเขาถือเราถือเขา เราก็คิดว่าเอ๊ะเราก็ตายเขาก็ตายเอ๊ะเราก็สุรกระกเขาก็สุปรกมองดูร่างกายนี้มันมีอะไรเป็นเครื่องนิมิตข้ามหมายที่จะทรงไว้สิ่งความดีหาไม่ได้ไม่มีไม่มีสภาพใดปรากฏทั้งนีออ้เพราะอะไรเพราะเขาว่า ธาตุสี่ที่มันคงเข้ามาเป็นร่างกายแบ่งเป็นอาการสามสิบสองมันเคลื่อนไปหาความพังเป็นปกติสภาวะของมันเป็นอย่างนี้แล้วมันมีอะไรไหมที่เราควรจะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราต่อไปที่เรามีความหมายมั่นปั้นมือว่าร่างกายนี้จะทรงตลอดกาลตลอดสมัย คนที่เรารักวัตถุที่เรารักที่เราปรารถนาคิดว่าเขาผู้นั้นจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยเวลาที่เรารักเลือกคนสวยที่เราพอใจแล้วก็ไปดูหรือเปล่าว่าคนที่เขาเคยสวยมันแล้วแล้วก็หมดสวยมันมีบ้างหรือเปล่าคนที่มีวัยเลยไปแล้วเนี่ยก็สวยไหม ถ้าเรารักลูกสาวเขารักลูกชายเขาแล้วก็ดูพ่อดูแม่ดูปู่ย่าตาย,ยายของเขาว่าถ้าหากว่าสภาวะของเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาหาเรื่องแต่งงานไม่ได้เพราะแก่โครกแกครากแบบนั้นไม่มีใครเขาแต่งงานด้วย สิ่งนี้เขาจะแต่งงานด้วยก็ต้องเป็นคนสวยคนดีมีร่างกายแข็งแรงพอมีความเออบิ่มของขันห้าแต่เวลานี้เรากำลังรักทุกหญิงทุกชายของเขาอยากจะได้มีคู่ครองมีว่าร่างกายของเขาสงาา่าผ่าเผยมีความสวยสดเพงงามเฉพาะสตรีมีความอ่อนช้อยหน้าหวานพูดดีพูดไพเราะ เสภาพอย่างนี้ที่เรามองเห็นมันหลอกหลอนเราเองใครหลอกเราหลอกไม่ใช่ใชาวบ้าน,นเ,าเ,ขาเขาหลอกเราหลอกเขาเขาหลอกเราต่างคนต่างหลอกกันร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสกปรกข้างในไม่ต่างกับส้วมเคลื่อนที่ ร่างกายสุภาพบุรุษสตรีที่เรารักก็มีสภาพเหมือนกันแต่เราก็ตั้งหน้าต่าง้ตงตาหลอกคนอื่นเอาผ้าผ่อนทอนสบายเครื่องแพรพันธั์หลายมาห่มกายให้มันเก๋แต่งหน้าแต่งผมแต่งเนื้อแต่งผิวแต่งพันแต่งไปหาความทุกข์ไม่ใช่แต่งไปหาความสุข เป็นอันว่าเราจะทำยังไงก็ตามเขาจะทำยังไงก็ตามร่างกายมันก็ทรงเข้าไปหาคนที่แก่กว่าเราอยู่เสมอในเมื่อร่างกายมีสภาพอย่างนี้ในที่สุดไปถามมนุษย์ตนใดที่ว่ามีอายุมาถึงกดปีล้านปีมีไหมมันก็ไม่มี ไปถามคนทุกคนที่ว่าปู่ยา่าตายายญาติผู้ใหญ่ขึ้นไปถึงโทษเธอจะ่มีไหมเขาจะบอกว่าญาติของเขามีแล้วก็ไปถามตัวเขาอีกทีว่าญาติผู้ใหญ่ของท่านมีนมเวลานี้ท่านมีชีวิตอยู่บ้างหรือเปล่าเขาก็จะบอกว่าตายไปหมดแล้วนี่เป็นกฎของความจริง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพิสุทสมณีน,นจะต้องคิดถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีวัตถุธาตุทั้งหมดคนดีไม่มีอะไรกีรังยั่งยืนมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความแปรปรวนไปในทรรกลาง มีการสลายตัวไปในที่สุดในร่างกายของแต่ละร่างกายก็เต็มไปด้วยความสุขโปรสโสโครคมันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเสียจริงๆยังขอบรรดาแต่พุทธบริษัทชายหญิงวันนี้ว่ากันแค่อสุปกรรมฐานอย่างเดียวพอพิจารณาอสุปกรรมฐานกับกายคจา,า,านุกสติ มิจารณาให้เห็นตรงให้เห็นเกาะติดมันจริงๆเกาะติดมันจริงๆเกาะติดตามสภาพความจริงของมันลืมอารมณ์หลังที่เรามีความหลงเห็นคนสวยพยายามไปดูทั้งบ้านในเวลาที่เขาไม่แต่งตัว มันดูใค่เวลาที่ก็ถ่ายอุจาระปัสสาวะมันน่ากินน่าดื่มไหมนั่นแหละคนสวยที่เราคิดว่าสวยก็คือคนสวยมันอยาสวยตรงไหนแต่ไม่ได้ความสกกรกจะเ้าคําว่าสวยมาจากไหนถ้าอยถามว่าคนสวยคือใครก็คือเรา เรามันสวยเพราะว่าเห็นคนที่สุกปรลกหาว่าเป็นคนสวยเห็นคนที่มีสภาวะร่างกายไม่ทรงไว้ถึงความจรังย่างยืนหาว่าย่างยืนเขาเป็นเช่นใดเราก็เป็นเช่นนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเรายังจะโง่ข้าไปรักร่างกายที่มีความสวยสดงดงามตามที่เราคิดด้วยความโง่หรือ เราจะหลงในวัตถุที่เขาแต่งในสีสันวันนะเห็นว่าสวยสดกดงามแต่เนื้อแท้จริงๆมันเต็มไปด้วยความผูพังเก่าคําคร่าภายในมันเดินทางเข้าไปหาความสันหลายตัวของมันเรายังพอใจหรอเยี่ยงไงเป็นอันว่า รงอารมณ์ใจคิดไว้อย่างนี้ว่าร่างกายของเราก็ดีของเขาก็ดีมันเต็ม,มไปด้วยความสุขสกและก็ยังไม่มีการจีรังย่างยนืนมันสุดมันโสมมันจะสลายตัวไปทุกวันในที่สุดเราก็กลายเป็นผีที่ไม่มีใครปรารถนาเมื่อนาปานุสติกมาถานคือลมปราณสิ้นไปใครเราเขาจะต้องการ ดูตัวอย่างนางสิฎิมาสวยแสนสวยแต่ได้ว,ว่าพอตายแล้วสามวันองค์สมเด็จพระสงฆ์ทันบรมศาสดาทรงนำพระไปะเยี่ยมไปเยี่ยมศพคำว่าการเยี่ยมศพของพระพุทธเจ้ามีความหมายที่ให้บรรดาพระท่านหลายมีความเข้าใจในกันห้าว่ามันสุขปก ในที่สุดแปลกายขายนาสิริมาพันบาทอังหารบะนะไม่มีใครซื้อให้ยกให้แบบเปล่านางเน่าแล้วไม่มีใครซื้อยกให้และแถมเงินให้นักอีกก็ไม่มีใครซื้อนั่นเพราะอะไรตอนที่นาสิริมามีลมปรานเธอเป็นหญิงที่มีความสวยงามมากเป็นที่ต้องตาต้องใจขมันดาแขกเมืองทันไล แต่ว่าตายไปแล้วสามวันมีสภาพอย่างนั้นสำหรับการพิจารณาแบบนี้ขอท่านทั้งหลายทำใจสลับกันระหว่างสมาธิกับการพิจรารณาถ้าพิจรารณาแปอารมณ์สัน้นเราก็ถอยหลังเข้ามาจับอารมณ์ให้ทรงตัวคือทิ้งการพิจารณาเสียมาจับอนาปานุสติกับผู้ทานนุสติควบกัน สลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ในที่สุดจิตใจของพวกท่านก็จะเกาะติดอยู่ในอารมณ์ข้ขอขสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติและสกายติติเป็นตัวตัดก,กิเลสในด้านของราคะจริตคือการมาราคะจะค่อยๆสลายตัวไป และคอยท่านันหลายจนลืมความหลังที่เราเห็นว่าทุกเสียงทุกอย่างในโลกมีความจรงร่างยั่งยืนมีความสวยสดงดงามที่เราน่ารักน่าปรรถนาหน้าใครน่าพอใจจงทำกำลังใจท่านยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงตามที่กล่าวมามองดูเวลาก็หมดเส็จแล้วสำหรับวันนี้สำหรับอสุภสัญญากราบกายกตานุสติ กับสก,กายะทิติวันนี้ก็ขอ,อยุติว่าแตเพียงเท่านี้ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูดล,ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภา,าวนาและพิจารณาตามอัตยาสายัยจงกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นภาวะอสมควรสำหรับท่านสวัสดี